ประเด็นแรกเลยค่ะ อัปเดตเลยนะ เรื่องของคุณไนกี้นิธิดลคุณผู้ชม รู้ไหมคะว่าคุณไนกี้เนี่ยโอ้โหกว่าจะมายอมรับบทเล่นซีรีส์วายเนี่ย
อืม
คือหลายครั้งเขาปฏิเสธมาหลายครั้งมากเลย แต่เรื่องล่าสุดนะคะยอมใจอ่อนนะคะแล้วก็มารับบทนี้นะคะเปิดใจด้วยนะว่าครั้งแรกที่เข้าฉากเลิฟซีนเนี่ยก็คือแบบรู้สึกว่าเข้าไม่ได้ทำไม่ได้เลย แต่หลังๆพอเข้าใจถึงตัวละครคุณผู้ชมเขาบอกว่าก็โอเคเลยแหละนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกจากคุณไนกี้ค่ะ
ตัดสินใจนานครับ ต้องบอกว่าคือคือด้วยด้วยผมอาจจะอยู่ในวงการมาสักพักหนึ่งแต่เราก็ไม่มั่นใจ เราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้หรอ เพราะผมผมหนีหนีหนีซีรีส์วายมาตลอด เพราะผมมองว่ายาก เพราะผมจะไม่เล่นจนกว่าที่ผมจะเข้าเข้าใจเขาจริงๆครับ อย่างวันแรกที่ผมมารับผมยังยังถามเลยว่าพี่มั่นใจผมเหรอ ผมผมยังกลวงๆอยู่เลย ผมไม่คิดว่าผมจะทำได้ แต่เขาบอกว่ามั่นใจว่าไนกี้อะทำได้ ลองลองเข้ามาดูก่อน ลองเข้ามาเรียนรู้ แล้วผมก็นั่นแหละครับ ไปสู่กระบวนการเวิร์กช็อปไปสู่กระบวนการเรียนรู้ แล้วก็ทำให้เราแบบเออเราอินไปกับเขาจริงๆอ่ะเออเราได้challenge ตัวเราเองด้วยครับ เราภูมิใจตรงนี้แหละ เล่นกับน้องแทบจะไม่ได้เลยนะหัวเราะอย่างเดียวเลย แต่พอหลังๆ พอเราเป็นตัวละครนะครับ ทุก moment ทุกทุกทุกอย่างที่เป็นความใกล้ชิดมันมันมีอะไรแอบซ่อนอยู่เสมออย่างเงี้ยครับ เราก็มองว่าเอ่อเราได้ทำเต็มที่แล้ว เราก็ไม่รู้นะครับว่าทุกคนจะชอบไหมจะจะโอเคกับบทบาทตรงนี้ไหมใช่จริงๆจริง ๆ เรื่องนี้ครับไม่ไม่ได้เสิร์ฟตรงนั้นเป็นหลัก แต่จริง ๆ ก็อย่างที่ที่บอกว่าเสิร์ฟปัญหาเรื่องของ แอล จี บี ที ครับ เรื่องของครอบครัว เรื่องของความรักที่บางครั้งมันมีอุปสรรค ก็ต้องบอกครับใช่ครับก็ต้องบอกว่าทุกอย่างคือการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็ต้องพูดครับ
เข้าใจ
เข้าใจครับเข้าใจ <laughs> อีท่าไหนไม่รู้พี่นิวก็ชวนผมเล่น พี่นิวชวนผมเล่นชวนผมถ่ายคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยเนี่ยไนกี้นี่ถ่ายแล้วนะพี่ลงงี้เว้ยอะไรเงี้ยผมก็ดูหุ้ยพี่แม่งโคตรเหมือนซีรีส์วายเลย <laughs> นี่พี่ถ้าพี่ลงไปเนี่ยเดี๋ยวมีนิวไนท์นะพี่นิวไนท์ไนท์นิวนะพี่จะเอางั้นจริงเหรอเฮ้ยดีดีดีอะไรเงี้ยผมพอพี่นิวลงผมก็ผมก็ไปหาคลิปตัดคลิปของผมมาลงเออแล้วมันก็ดูแบบอุ้ย
นี่แหละนะคะก็บอกว่านะนี่แหละก็ยอมรับเลยว่าแรกๆเนี่ยยากเหมือนกันเปิดใจยากแต่ทีนี้เรื่องนี้ผู้กำกับบอกว่าเชื่อมั่นเชื่อใจว่าแบบไนกี้ทำได้
อืม ครับ อืม
พอเข้าถึงตัวละครจริงๆเขาบอกว่าโอ้โหดีเหมือนกันนะคะเป็นละครซีรีส์ที่เกี่ยวกับแบบว่าเรื่องชีวิตเรื่องครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นยุคปัจจุบันนั่นเองเพราะฉะนั้นติดตามด้วยละกันเป็นผลงานแรกเลยกับซีรีส์วายของไนกี้นิธิดลนะคะ